บทที่70ส ah ุรออัลมมอารรจหรือการขึ้นสูงไปสู่เป็นสุรอมักกียะอยู่ในภาคที่29มีจำนวนทั้งสิ้น2ตอน44องค์การบทนี้ได้ชื่อจากองค์การที่3ทั้งสองตอนกล่าวถึงสภาพของพวกปฏิเสธและมโนภาพของปรโลกองค์การที่4ได้ให้ข้อแนะว่า เมื่อเทียบกับวันในโลกแล้วช่วงของวันในอวกาศนั้นนานมากต่อมาเราจึงมีทฤษฎีปีแสงเพื่อนับเวลาในอวกาศซุลมมอาริชเจ้าแห่งการขึ้นสูงไปสู่นั้นมิได้หมายถึงสถานที่ของอัลลอฮ์แต่แสดงว่าที่พระองค์นั้นมีตำแหน่งอันสูงส่งสำหรับผู้ขัดเกล้าจิตใจตนเองให้ผ่องแผ้วในตอนที่หนึ่งได้เทียบสภาพของผู้ปฏิเสธ และผู้ศรัทธาว่าแตกต่างกันเพียงใดการนมาดหนึ่งนิดตามเวลาและการบริจาคฐานนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำให้ผู้นั้นมีความอิ่มเอิบใจสะท้อนให้เห็นมโนภาพแห่งความสุขของตนในปรรโลกได้กล่าวถึงนิสัยส่วนหนึ่งของปวงมนุษย์ว่ามีสันดานไม่อดทนทั้งอย่างทอแท้สุรที่70อายะที่19ในสุรที่21 อายะที่37บอกว่าเป็นคนใจร้อนไม่อดทนในสุรสที่30อายะที่54กล่าวว่าเป็นคนอ่อนแอใจสาะในสุรสที่41อายะที่4ี่49ก็บอกว่าเป็นคนทอดอะไรท้อแท้บทนี้เป็นวะฮีในตอนปลายของช่วงแรกแห่งการทิศนาในนครมะกะ์ ด้วยพระนามของอลลอฮิผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอสมด้วยพระนผูามคนงได้ถาผู้ถางได้ถามถาณี้ผู้ทางเมตตาลงโทษที่จะเกิดขนาลิาผู้ถามคนหนึ่งได้ถามถึงการลงโทษที่จะเกิดขึ้นลิลกาฟิรนไลซะละฮูดาฟิ แกพวกปฏิเสธซึ่งไม่มีผู้ใดจะปัดมันให้พ้นไปได้เป็นการลงโทษจากอัลลอ์เจ้าแห่งการขึ้นสูงไปสู่มลากะและอัลรู ขึ้นสูงไปสู่พระองค์ในวันหนึ่งซึ่งกำหนดของมันได้ห้าหมื่นปีดังนั้นจงอดทนด้วยคันติธรรมอันชอบแท้จริงพวกเขาผู้เยาะเยะ้ยเห็นมันคือการลงโห่างไกลแท้จริงพวกเขาผู้เยอะเย้เห็นมันคือกาลงโทษห่างไกล แต่เราเห็นมันใกล้วันซึ่งท้องฟ้าจะเป็นเช่นทองแดงละลายหรือน้ำมันเดือนและขุนเขาจะเป็นเช่นคนแกะที่ล่องลอยและมิดจะไม่ถามมิด ย ُبَصَّرُونَهُمْ ยَว َدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمِ إ ِ ذ ِ ب َ ن ِ ي ه ِถึงแม้พวกเขาจะถูกให้มองเห็นกันก็ตามคนมีผิดก็อยากจะถ่ายตนให้พ้นจากการลงโทษในวันนั้นด้วยการเสนอลูกๆของเขาและภรรยาของเขา และพี่น้องของเขาและญา,าติผู้ให้ที่พักพิงแก่เขาและผู้อยู่ในแผ่นดินนี้ทั้งหมดแล้วด้วยการถ่นี้ช่วยตัวเขาให้รและผู้อยู่ในแผ่นดินนี้ทั้งหมดแล้วด้วยการไถนี้ช่วยตัวเขาให้รอดล มีได้ดอกแท้จริงมันคือเปลวไฟที่ลุกโชน,น,นเลาะหนังออกมันจะเรียกผู้หันหลังและหันห่างจากความจริงและสะสมทรัพย์สินและกักไว้ แท้จริงมนุษย์นั้นถูกบังเกิดมาคือมีสันดานเป็นผู้ท้อถอยไม่มีความมานะเมื่อความทุกข์ยากเกิดขึ้นแก่เขาเขาก็คร่ำครวญแต่เมื่อมีลาบเกิดขึ้นแก่เขา เขาก็หวงแหนไม่อยากบริจาคนอกจากผู้นมาศบรรดาที่พวกเขาเป็นผู้หมั่นเสมอในการนมาดของพวกเขา และบรรดาที่ในทรัพย์สินของพวกเขานั้นมีส่วนหนึ่งที่ถูกกำหนดไว้สำหรับบริจาคลมแก่ผู้ขอและผู้ไม่เอ่ยขออันเป็นที่รู้กัน และบรรดาผู้ยอมรับเชื่อในวันของการตอบแทนว่ามีจริง َالَّذِينَ และบรรดาที่พวกเขาประวันต่อการลงโทษของพระผู้อภิบาลของพวกเขา ب ب م م แท้จริงการลงโทษของพระผู้อภิบาลของพวกเขานั้นไม่ใช่เรื่องน่าปลอดภัยต้องระวังอยู่เสมอและบรรดาพวกที่เขาปกป้องสิ่งพึ่งสงวนของพวกเขาไม่ล่วงในกาม เว้นแต่แก่คู่ครองของพวกเขาหรือที่มือขวาของพวกเขา Duygusal ครอบครองเมื่อได้แต่งงานกับนางในกรณีเช่นนั้นพวกเขาจะไม่เป็นผู้ถูกตำหนิ

และบรรดาที่พวกเขาเป็นผู้มั่นเอาใจใส่ดูแลสิ่งที่ได้รับมอบหมายของพวกเขาและปฏิบัติตามสัญญาของพวกเขาและบรรดาผู้ดำรงมั่นในการเป็นพยานของพวกเขาไม่บิดพริว้ว และบรรดาที่พวกเขาเป็นผู้รักษาตรงตามเวลาเสมอในการนมาดของพวกเขาอุลเหล่านี้จะอยู่ในสวนสวรรค์หลากหลายเป็นผู้มีเกียรติ แต่จะเป็นฉันใดแกบ่บรรดาผู้ปฏิเสธและวิ่งตะลีตลานมาทางเจ้าเล่าจากทางขวาและจากทางซ้ายเป็นหมู่มู่จากทางขวาและจากทางซ้ายเป็นหมู่หมู่ ในหมู่พวกเขามีทุกๆคนหวังจะได้เข้าในสวนสวรรค์แห่งความโปรดปรานกระนั้นหรือคันอกม,ม,มาหาใช่เช่นนั้นไม่แท้จริงเราได้สร้างพวกเขาจากสิ่งที่พวกเขาเองก็รู้คือจากเชื้ออสุจิ าาหาไม่ได้เพื่อเป็นสักขีแห่งวันฝืนขึ้นฉันขอสาบานคือให้สนใจต่อพระผู้อภิบาลแห่งหลายทิศตะวันออกและหลายทิศตะวันตกว่าแท้จริงเราเป็นผู้ทรงอนุภาพแน่นอน على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين ในการที่จะเปลี่ยนผู้อื่นมาแทนซึ่งดีกว่าพวกเขาและเราจะไม่ถูกล่วงสิทธิ์ดังนั้น จงปล่อยพวกเขาให้มั่วคุยและให้ระเริงจนกระทั่งพวกเขาได้เผชิญวันนั้นของพวกเขาซึ่งพวกเขาได้ถูกสัญญาไว้วันซึ่งพวกเขาจะออกมาจากสุสานอย่างรีบร้อนประหนึ่งว่าพวกเขาวิ่งแข่งอย่างเป้าหมาย خاشعه ابصارهم ترهقهم ذله ذلك ال اليوم الذي كانوا يوعدون สายตาของพวกเขาจะหลบต่ำความอัปยศจะครอบคลุมพวกเขานั่นคือวันที่พวกเขาได้ถูกสัญญาไว้